สวัสดีนะครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ พบกับช่องแท่งเทียนเศรษฐีอีกแล้วในเรื่องของการวิเคราะห์ทองคำนะฮะของเช้าวันพฤหัส นะครับ วันนี้นี่ ดูซิว่าเราจะมี โซนไหนสวยๆให้เราเข้าเทรดบ้าง ก่อนอื่นต้องขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะพอดีไมค์เสียนะครับเลยต้องเอาไมค์ที่ร้องคาราโอเกะมาก่อนแต่มันเหมือนเสียงแบบ ไม่ค่อยใสเลยนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูกันใน time frame ใหญ่ๆก่อนนะ เท้าความ time frame ใหญ่ก็คือว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นเทรนขาขึ้นทีนี้นะเราเล่นสวิงย่อยกันอยู่ครับ ลดไปใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อต้นอาทิตย์ที่เราวิเคราะห์กันอยู่ในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้ กรอบใหญ่คือเราจะ sell ด้านบน buy ด้านล่างใช่ไหมครับว่าอาทิตย์นี้มันจะ sideway อยู่ในกรอบใหญ่นี้เผอิญว่าจันทร์อังคาร นะครับเขาก็อยู่บริเวณกรอบนี้เราก็เทรดกันสั้นๆใน time frame เล็กนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่าเขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งน่าจะเอาไม่อยู่ด้วยก็ไม่เอาไม่อยู่จริงๆนะฮะทะลุแล้วก็ยืนเหนือ2340ไปได้นะครับพอยืนเหนือไปได้เนี่ยก็มาดูว่าเมื่อวานนี้ ผมก็ขับรถทั้งวันพอดีไปกรุงเทพแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ 5 โมงเย็นแล้ว ก็เลยเปิดโทรศัพท์มาดูเปิดคอมดูก็ได้เข้าไป1ไม้นะครับจังหวะพอดีพอดี นะครับก็คือมี เขาขึ้นมาแล้วก็มี demand ตรงนี้นะครับทำ demand ไว้ก็เลยเข้าสั้นๆนะครับเพราะว่าจริงใจจริงแล้วผมรอด้านล่างนะครับถ้าดูใน time frame H1 เนี่ยจะชัดเจนนะครับ ก็คือผมมากะว่าเขายืนเหนือ40ไปได้เนี่ยก็กะว่าเขาจะกลับมาเอาโซนนี้ขึ้นไปหรือไม่ก็เป็นโซนล่างนะครับก็ดักรอไว้นะครับผมตั้งแจ้งเตือนไว้ด้านล่างเห็นนะเป็นคดีว่าไปดูใน time frame เล็กๆเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ ดูองค์ประกอบนะครับมันมี demand มี liquidity ก็เลยเข้าสั้นๆนะครับก็เลยเก็บสั้นๆไม่คิดว่าจะพุ่งขึ้นไปด้านบนเลยนะด้านบนนี่เราก็รอมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้วเนาะ เราก็รอมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้วว่าเราจะ รอ sell ด้านบนนะครับ buy ด้านล่าง ทีนี้เนี่ยราคายืนมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีออเดอร์ sell อยู่เมื่อวานนี้ได้แค่ไม้เดียวนะครับก็ไม่ได้เทรดเลยเพราะว่า พอเทรดไม้นี้เสร็จแล้วก็ดูบอลนะครับดูบอล บอลทีมชาติเยาวชนพอดีชิงแชมป์ก็เลย แต่ว่าก็มาได้ sell ตรงนี้ตอนนี้ก็ยังถืออยู่นะครับตอนนี้ยังถืออยู่ครับแต่ถ้าสมมุติว่า คนถ้าผมตัดคลิปไปแล้วแล้ว มันยังไม่มีท่าทีที่ น่ากลัว เราก็อาจจะเข้าได้ ท่าทีที่น่ากลัวหมายถึงว่าอาจจะมีการแบบทำ liquidity อ่ะเหมือนกับ ขึ้นไปเสมอกันอย่างนี้ หรือว่าทำเหมือนเป็นแนวรับแนวต้านแล้ว กลัวว่ามันจะ sweep ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยลงมาอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ถ้าว่าลักษณะเดินทางของกราฟมันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรน่ากลัวก็ยังถือไว้อยู่นะครับ ก็คือเล่นตามแผนนะครับ TP ตามแผน SL ตามแผนนะครับ ถ้าโดนแผนนี้นะครับ โซนนี้ไม่อยู่ก็เราก็ไป sell โซนบนนะครับ มันก็จะไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงวันศุกร์เนี่ยกราฟก็อาจจะไม่ได้วิ่งรุนแรงมากนะอันนี้คือมุมมองของผมเองนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าผมมีไม้ sell อยู่ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้เข้าหรือถ้าผม on ไปแล้วแล้วเข้าทันก็ลองดู นะครับ ว่า time frame เล็กๆ มันมีอะไรให้เติมได้บ้างนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าไม่ทันใช่ไหมครับ ก็ อาจจะมารอด้านล่าง รอ buy ด้านล่างก็ได้ครับ ผมตีไว้เนี่ยมีอยู่เอาโซนนี้เอาออกเลย เพราะว่ามันใช้ไปแล้วนะฮะก็มีอยู่2โซนนะครับ ที่สวยๆดูดีดูดีหน่อยครับ เราดูใน H1 ก็ได้จะเห็นภาพอ่ะตรงนี้เนี่ยที่ผมให้ตั้งผมตั้งแจ้งเตือนไว้เนี่ย เพราะว่าโซนเนี่ยที่เขาเบรกขึ้นไปเนี่ยมันเป็นโซน 40 มันเป็นโซนราคานัยยะเนาะ แล้วเขายืนเหนือได้นะครับ แล้วก็มี ทำเป็น order block ไว้เป็น hidden ไว้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการที่ มันเป็นแนวต้านใช่ไหมครับเนี่ยมันต้านมาหลายครั้งแล้ว แล้วตรงนี้มันขึ้นไปได้นะครับ มันอาจจะเป็นการกลับมา retest แล้วก็จะไปต่อตามเทรนใหญ่ก็ได้นะครับ ที่ผมย้อนความให้ฟังว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะฮะมันอาจจะไปแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็อาจจะมาวันนี้อาจจะได้ sell ลงมาแล้วอาจจะได้ buy แถวนี้ก็ได้ในวันศุกร์หรือนะครับ ก็ต้องคาดการณ์กันดูนะครับ ว่าเขาจะสะบัดลงมา ถ้าสะบัดลงมาแล้วก็ buy นะครับ ก็ไปต่อตามเทรนนะครับผมก็เล่นตามกรอบตาม demand ตามโซน supply อะไรพวกนี้ตัวบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เอาเทคนิคไปครอบเล่นเอานะครับ ช่วงนี้ที่กราฟยังไม่ค่อยวิ่งเราก็ไปดูใน time frame เล็กๆนะครับ เอาเทคนิคไปครอบนะครับ แล้วแต่ว่าเทคนิคใครเทคนิคมันก็ เอาลองไปจับเล่นกันดูนะครับ ถ้าสายทองคำที่แบบว่าไม่ค่อยถนัดคู่อื่นนะครับ ก็ลองมา ย่อยๆดูนะครับ ว่าจะเทรดอะไรได้บ้าง บางที sideway มันก็ time frame เล็กๆ คือ time frame ใหญ่ sideway แต่ time frame เล็กๆ มันก็เป็นเทรนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนย่อยอยู่ ครับ มันก็อาจจะมีสวิงสองสวิงอะไรเงี้ยให้เราได้เล่นบ้าง M5 M1 M15 ก็เอาเทคนิคไปครอบดูนะครับ แต่ว่าของในส่วนของผมผมก็เอาเทคนิค SMC นะครับไปเล่นครับ ก็จะโอเคนะครับ อันนี้คือถ้าใจผมเนี่ยไม่ได้ อยู่กับ คือถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วไม่ได้หวังอะไรเนี่ย ผมอาจจะกิน TP ข้างบนได้เลยนะแต่พอดีว่าผมรอด้านล่างมันก็เลยทำให้ตัวเองนี่แหละ ขัด ขัดเขาเรียกอะไรขัดผลประโยชน์ตัวเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นการ save นั่นแหละครับเนาะอะไรเกิดขึ้นก็ดีเสมอนะครับเพราะว่าเรากลัวจะลงมาโซนล่างใจผมรอโซนล่างมากกว่า ถ้าจริงๆตัวนี้นะผม SL นะผมจะไม่เสียใจเลยผมจะ buy ตรงนี้ผมถือไปข้างบนแน่นอน นะครับเพียงแต่ว่า มันเอาโซนนี้แล้วมันไปเลยนะครับก็ไม่เป็นไรก็กินกำไรแค่ 1.4 RR ไปก่อนนะครับก็ไม่ได้เล่นละ วันนี้ก็เนี่ยนะครับก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับผมก็มีโซนให้ประมาณนี้นะครับลอง H1 นะครับ มีอยู่ถ้า buy นะครับมี2แผนคือว่าอาจจะมาโซนนี้นะครับรอ confirm หรือว่าใครจะเข้าแบบตามบล็อกเลยก็เล่นเล่นไปก็ปิด TP ที่ high อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเขาหลุดมาเราก็เล่นแผน2นะครับประมาณนี้ ก็เล่นได้คือถ้ามาด้านล่างยังไงระดับ TP เราก็จะกว้างขึ้นเราก็ได้คืนอยู่แล้วครับ เนาะเราอาจจะเสียไป1เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะถ้าเราเข้าแบบตามบล็อกเลยนะ แบบ เข้าตามบล็อกเลยแล้วเรามา TP ที่ high อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ 6.49 ก็คือ 6.5 แหละเนาะเอาแบบง่ายๆทุ่นๆแต่ถ้าเราโดนไป1ใช่ไหมครับแล้วเรามาได้โซนนี้ครับเราก็ลองดูว่าเรา แต่โซนนี้มันจะกว้างกว่านะครับก็ลองมาดูระดับ RR ว่ามันจะได้ยังไง ครับโซนนี้ก็ได้ 5.5 นะครับ งงไหมครับว่าทำไมอันนี้ไกลกว่าแต่ได้ 5.5 เพราะว่า สัดส่วนมันนะครับพื้นที่ SL มันกว้างกว่าตรงนี้พื้นที่ SL มันแคบ นะครับผม นะฮะแต่ถ้า SL มันแคบเหมือนกันใช่ไหมมันก็จะไกลกว่าเห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นสัดส่วนนะครับมันเป็นสัดส่วนแต่ถ้าเราอยากจะให้ โซน ระยะ SL ใกล้หมายถึงว่าเราอยากจะรีด RR เนี่ยเราก็มาลอง confirm นะครับแล้วก็ใช้เทคนิคของตัวเองเข้าไปครับอันนี้คือผมทำให้ดูในการเข้าแบบเป็นบล็อกเป็นโซนอย่างนี้นะครับ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีโซนล่างอีกโซนหนึ่งฝากไว้ ตรงนี้ราคา20เนี่ย2020เนี่ยก็เป็นแนวรับที่ยังสำคัญอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้มีการออกนอกกรอบนี้ไปแล้วผมคิดว่าถ้าเขาลงมาข้างล่างได้นะครับสมมุติว่าเนี่ยเขาเด้งลงมาเด้งลงมาถ้าเราได้เก็บสั้นก็เก็บ ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยก็อาจจะมาเคลียร์คน buy ตรงนี้นะครับ ลงมาเอาโซนเนี้ยผมก็ยังตีไว้อยู่นะครับ ลงมาเอาโซนเนี้ยแล้วก็อาจจะขึ้นไปจริงๆนะครับผม นะครับแนวเนี่ยมุมมองก็มีอยู่ประมาณนี้แนวคิดอยู่ประมาณนี้ครับ sell ก็คืออันนี้คือขา buy นะ ขา sell ก็คือ sell โซนนี้ถ้ายังทันอยู่นะครับหรือไม่ก็ถ้าราคาขึ้นไปก็เราก็ sell โซนบนแล้วก็ เก็บ TP ลงมาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับมุมมองก็มีประมาณนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้คร่าวๆนะครับผมว่าตรงนี้มันไม่อยู่มันก็ไม่อยู่จริงๆนะฮะทีนี้มันเริ่มมีการแสดงออกมาแล้วเนาะมันเริ่มมีการแบบ กราฟเริ่มเฉลยแล้วและมันเหลือเวลาอีกวันสองวันก็ จะถึงข่าวใหญ่แล้วนะครับ ข่าวใหญ่อาจจะไม่วิ่งเลยก็ได้นะคือยังไงมันก็แต่ตอนนี้วอลลุ่มมันไม่มีไงเพราะว่าคนก็ต้องรอการลงทุน รอตัวเลขขออภัยก็ต้องรอตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาว่ามันเป็นยังไง นะครับจริงๆออกมาแล้ว ตัวเลขอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เลยจากตัวเลขคาดการณ์มากกราฟก็ไม่ค่อยวิ่งก็อาจจะสวิงสะบัดแค่นั้นครับ นะฮะโอเคโซนเนี่ยโซนบนนี้ก็สวยๆนะครับโซนบนนี้ก็มีโซนสวยอยู่ใน time frame H1 เนี่ยก็สวยๆนะครับคิดว่าน่าจะมีลงมาบ้างผมก็ยังถืออยู่นะครับแต่เดี๋ยวลองมาพิจารณาปิดอีกทีหนึ่งว่าจะปิดตรงไหนนะครับ แล้วก็มีโซนนี้โซนบนถ้าทะลุขึ้นไป ก็เอาง่ายๆนะครับก็ sell เนี่ยผมให้อยู่ประมาณ2โซนเนี่ยครับ นะครับ2โซนนี้แต่ถ้ามันหลุดไปคุณไม่ต้องตามแล้วนะเพราะว่าเขาไปตามเทรนเขาไปตามเทรน นะครับมันจะกลายเป็นสวนเทรนนะครับถ้ามันหลุดขึ้นไปได้เราก็ต้อง สมมุติว่าถ้ามันหลุดขึ้นไปได้นะครับถ้าหลุดขึ้นไปได้เราก็หา demand แล้วก็ตามไปหา demand แล้วก็ตามไปนะครับ หา demand แล้วก็ตามไปหมายถึงอย่างนี้นะครับหมายถึงที่ผมเข้าไป เดี๋ยวทำให้ดู คือโซนเนี้ยที่ผมเข้าไป นะครับ คือราคาเนี่ยเขาขึ้นมานะครับ เบรกขึ้นไปได้นะครับเบรกขึ้นไปได้เบรกขึ้นไปได้ แล้วก็ฝากเขาก็สร้าง demand ไว้ใช่ไหมเขาก็เอา demand ตัวเองนั่นแหละขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ก็ลองดูต้องไปดูใน time frame สั้นๆ time frame เล็กๆก็จะเห็นภาพ นะครับอันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูที่ผมเข้าไปก็มีแค่ออเดอร์เดียวนั่นแหละเมื่อวานแต่วันก่อนก็เล่นไป3ออเดอร์นะครับเมื่อวานขับรถทั้งวันก็ไม่ได้เทรดนะพอดีมาเทรดตอนเย็น นะ โอเคมุมมองทองคำก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจเทคนิคที่ผมใช้นะครับอยากจะรู้ลึกรู้ละเอียดกว่านี้เข้ามาอยู่ใน community เดียวกันนะครับได้ถามได้ปรึกษาผมอยู่ consult ตลอดเวลานะครับในกลุ่มนะฮะเรียนก็แน่นๆเลย7คลิปนะครับเรียนซ้ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับมีอยู่ตลอดชีพนะครับ 5,900 นะครับ เข้ามาแล้วก็มาอยู่ในกลุ่มผมอยู่ consult ตลอดมีอะไรก็ถามมีออเดอร์สวยๆก็แชร์กันนะฮะมีจุดเข้าสวยๆก็บอกกันก็คืออยู่ในกลุ่มก็เทรดสนุกดีครับก็จะมีแบบ พี่ๆเพื่อนๆก็มาถามกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สนุกดีนะฮะถ้าใครสนใจก็ทักไปที่ inbox นะครับเพจแท่งเทียนเศรษฐี นะครับผมขอฝากไปด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีมุมมองที่ ต่างออกไปจากที่ผมพูดหรือว่าผมลืมพูดตรงไหนไปอะไรอย่างนี้นะครับหรือพูดผิดไปก็ทักท้วงคอมเมนต์แชร์ไอเดียกันเข้ามาในคอมเมนต์นี้ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมฝึกบ่อยๆนะครับมองให้ติดตาแล้วเราจะมองออกแล้วเราก็ มันจะกลายเป็นตัวตนเรานะครับเพราะว่าเราก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆฝึกวันละ 1% ก็ได้นะครับ เรียนรู้วันละเรื่องเรียนรู้วันละ1เรื่อง เก่งวันละ 1% นะครับปีหนึ่งคุณก็จะเก่งขึ้น 365% นะครับผม เครื่องบินนะครับ ถ้าบินแค่ผิดแค่1องศานะครับปลายทางก็ห่างกันเยอะนะ พลัง 1% นี่กว้างใหญ่ครับผม นะฮะโอเคฝากไว้นะครับสู้ๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ